ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไป รักสมัคร ไทยนิรักสงบ แต่ถึงลบไม่ปลา เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สลา ทุกยานชา ประเทศชาติไทยทวีไม่ใช่ชัย
ถึงแม้เราทุกคนจะอยู่แห่งไหน ไกลไกล คือน้องพี่ ฝากใจไว้ต่อกันฝากสัมพันธ์ไมตรีไม่มีวันแยกแตกสลาย